ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อใน พระองค์
พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้าเรามาถึงอาทิตย์ที่สามเทศกาลปัสกา ปัสกาสำหรับคริสตชนคือ การที่ เราได้ทราบว่าพระคริสต์เจ้าได้สละชีวิตของพระองค์บนกางเขน เพื่อไถ่เรามนุษย์ ให้พ้นจากอำนาจบาป และความตาย ให้เรามีความเชื่อและความหวังใหม่ว่า เมื่อเราเชื่อว่าพระเยซูเจ้าเป็นพระเจ้า และประกาศว่าพระองค์ได้กลับคืนชีพอย่างรุ่งเรืองแล้ว เราทุกคนก็จะได้รอด ในบทอ่านที่หนึ่ง บรรดาสาวกได้รับการติเตียนโดยสภาซันเฮดริน เพราะท่านประกาศข่าวดีของพระเยซูเจ้าอย่างไม่หยุดหย่อน แต่พวกสาวกพร้อมที่จะนบนอบพระเป็นเจ้ามากกว่ามนุษย์ เพราะว่าความรอดมีไว้สำหรับเรามนุษย์ทุกคน วันนี้เราก็ได้รับการเตือนให้เป็นพยานยืนยันถึงพระวรสาร ในทุกๆที่ที่เราอยู่ ทุกเวลาที่เราทำได้ ในบทอ่านที่สอง จอห์นเห็นในนิมิตพิธีกรรมแห่งสวรรค์ในการบูชาและขอบพระคุณพระเจ้า ซึ่งได้รับการเฉลิมฉลอง เฉพาะพระพักตร์ ของลูกแกะซึ่งถูกฆ่า พิธีกรรมของเราก็อาจจะเป็นการฉลองล่วงหน้า ถึงการบูชาสวรรค์ของลูกแกะซึ่งสละชีวิตเพื่อเรา พระวรสารวันนี้ ฉายให้เราเห็นการพบปะของผู้คนกับพระเยซูเจ้า แต่หลายคนก็จำพระองค์ไม่ได้เลย เมื่อยอมรับพระองค์แล้ว พวกเขาจึงมีประสบการณ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เขามองเห็นทุกสิ่ง ในแสงสว่างใหม่ ชีวิตของเขาจึงมีค่ามากกว่าเดิม พี่น้องครับ ชีวิตของคริสตชนขึ้นอยู่กับพระเยซูเจ้า และนบนอบพระวาจาของพระองค์ เพราะเหตุนี้คริสตชนทุกรุ่น เริ่มตั้งแต่รุ่นแรกๆจึงพบปะกันบ่อย ในพิธีบิขนมปังและรับฟังพระวาจาของพระเจ้า การรับประทานอาหารทิพย์ ซึ่งเราแบ่งปันเป็นเครื่องหมายถึงชีวิตร่วมกัน ในการบิขนมปังนี้แหละที่เรายอมรับพระคริสต์เจ้าประทับอยู่ท่ามกลางเรา พระองค์ทรงทำงานและยอมให้พระองค์ นำพาเราไปเป็นชุมชนที่พระคริสต์เจ้าเป็นผู้นำ คริสเตียนรุ่นแรกๆจึงแบ่งปันสมบัติให้กันและกัน ด้วยความเสียสละ ด้วยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พี่น้องครับพระเยซูเจ้าเลี้ยงเราด้วยพระกายและพระโลหิตของพระองค์ ในบูชามิสซา เราเกิดใหม่ในพระองค์ เรารับพลังจากพระองค์ และฟื้นฟูในพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์